สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยตัวแรกก็คือตัว ที เค ที นะฮะกรุงไทยอุตสาหกรรมนะครับ งบในไตรมาสสองเนี่ยประกาศออกมาก็ลดลงไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่สักประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับแม้ยอดขายเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องมาจากปริมาณชิ้นงานพลาสติกสำหรับรถยนต์น่ะซึ่งมีสัดส่วนราว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับตามปริมาณการผลิตรถยนต์ของลูกค้ารายหลักก็คือค่ายโตโยต้านะฮะซึ่งเป็นผู้เล่นหลักของอุตสาหกรรมนะครับ รถยนต์ในบ้านเรานะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยอัตรา การทำกำไรไม่ได้ดีอย่างช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งลดลงมาอยู่แค่เพียง สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ จากได้รับผลกระทบจากการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับอีกทั้งการเพิ่มกำลังการผลิตส่งผลให้มีค่าเสื่อมสูงขึ้นก็เลยทำให้ผลประกอบการเนี่ยลดลงนะฮะซึ่งทำให้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรออกมาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยังลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแนวโน้มในครึ่งปีหลังนะครับในส่วนของไตรมาสสามนะครับเชื่อว่าจะยังอยู่ในระดับต่ำนะฮะเนื่องจากก็คือหนึ่งนะฮะลูกค้ารายหนึ่งในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสัดส่วนในรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยจะย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยนะครับแล้วก็สองการปรับตัวดีขึ้นของตลาดส่งออกในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยยังไม่สามารถชดเชยการชะลอตัวของตลาดในประเทศได้หมดนะครับส่วนในไตรมาสสี่เองก็คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะฮะเนื่องจากหนึ่งก็คือได้งานในส่วนของชิ้นส่วนรถยนต์เข้ามาอีกถึงสองรุ่นนะฮะแล้วก็สองการรับรู้งานแม่พิมพ์อีกราวเจ็ดสิบล้านบาทนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เชื่อว่าประมาณการทั้งปีที่หนึ่งร้อยเอ็ดล้านบาทก็คงเป็นไปได้ยากนะเนื่องจากการทำกำไรของ ที เค ที ไม่ได้สูงอย่างที่ประมาณการไว้เนื่องจากโปรแกรมการลดต้นทุนเนี่ยยังไม่ได้ส่งผลเท่าที่ควรนะทางฝ่ายก็มีการปรับประมาณการลงนะครับ จากเดิมที่คาดไว้ ร้อยล้านลงมาเหลืออยู่ห้าสิบแปดล้านนะฮะตามคาดการณ์อัตรากำไรขั้นต้นที่ลดลงนะครับส่วนแนวโน้มในปี ห้าเจ็ด เนี่ยนอกจากจะรับรู้งานสองรุ่นที่เปิดตัวไปในช่วงไตรมาสสี่เข้ามาเต็มปีแล้วนะครับก็ยังมีงานแม่พิมพ์ในมืออีกราวเจ็ดสิบล้านบาทที่รอรับรู้รายได้นะฮะในขณะที่ปี ห้าแปด นะฮะก็ได้รับการยืนยันงานใหม่เข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะฮะสำหรับรถยนต์แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะฮะยังอยู่ระหว่างการเจรจาก็คาดว่าจะเห็นความชัดเจนในส่วนนี้รวมถึงการลงทุนนะฮะสำหรับขยายโรงงานใหม่ในช่วงปลายไตรมาสสามปีนี้ด้วยนะครับแม้แนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยจะไม่สดใสอย่างที่เคยคาดนะฮะแต่ถ้าว่าระยะยาวยังมองงานใหม่ที่ทยอยเข้ามาเนี่ยจะช่วยหนุนผลการดำเนินงานเราก็ ปรับคำแนะนำลงนะครับมาเป็นถือนะครับโดยราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ สองบาทเจ็ดสิบ นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวของแกมมี่นะครับประกาศผลประกอบการในไตรมาสสองครับก็ยังขาดทุนอยู่นะครับที่สองร้อยสิบหกล้านบาทนะครับจากปีก่อนที่กำไรสักประมาณห้าสิบห้าล้านการขาดทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากธุรกิจใหม่ก็คือในตัวของแพลตฟอร์มในตัวของ Pay ที วี แล้วก็ตัว Home Shopping นะครับซึ่งหากตัดธุรกิจใหม่ออกไปเนี่ยตัวธุรกิจเดิมก็ยังถือว่าเติบโตได้ดีสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับโดยรายได้รวมเนี่ยจะพบว่าลดลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวฉุดหลักๆเนี่ยมาจากตัวธุรกิจแพลตฟอร์มก็คือการขายกล่อง Set Top Box ของตัว จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับ ที่ลดลงอย่างมากนะจากปีก่อนที่ประมาณ แปดแสน กล่องลงมาเหลืออยู่ที่ สองจุดเก้า แสน กล่องนะครับสาเหตุที่ปรับตัวลดลงเนี่ยเนื่องจากในปีที่แล้วมีฟุตบอลยูโรนะครับก็ใช้ตัวยูโรเนี่ยเป็นตัวผลักดันในเรื่องของการขายกล่องนะฮะจำนวนกล่องก็เลยขายได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ดึงลงมาก็คือในเรื่องของธุรกิจจัดอีเวนต์นะครับอันนี้ลดลงไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปีก่อนเนี่ยเขาได้มีงาน World Expo ที่เกาหลีนะครับซึ่งปีนี้ไม่มีงานใหญ่ก็เลยรายได้ drop ลงนะครับส่วนตัวธุรกิจที่ยังคงมีความ มีการโตได้อย่างโดดเด่นก็คือตัว Home Shopping นะครับที่ปีก่อนเนี่ยเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นการเติบโตที่สูงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยธุรกิจนี้ยังคงขาดทุนอยู่นะครับแล้วก็ภาพยนตร์ที่เติบโตสูงเนื่องจากมีเรื่องภาพยนตร์ที่ทำรายได้เยอะก็คือพี่มากเข้ามานะครับส่วนธุรกิจทีวีดาวเทียมนะครับประเภท Free to Air ก็คือให้ดูฟรีเนี่ยยังคงมีการเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากรายได้โฆษณาที่เพิ่มขึ้นเพลงโตประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจสื่อ ตัวอื่นที่ไม่ใช่ดาวเทียมเนี่ยโตประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ หลักๆมาจากการโตของทีวีเป็นหลักนะฮะส่วนวิทยุกับสิ่งพิมพ์เนี่ยยังคงลดลงนะครับต้นทุนเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เนื่องจากต้นทุนกล่องกับต้นทุนอีเวนท์ที่หายไปนะครับส่วน เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการทำโปรโมชั่นในเรื่องของการขายกล่องนะครับพนักงานเพิ่มขึ้นแล้วก็การปรับ องค์กรโครงสร้างองค์กรนะครับ ในครึ่งปีหลังนะครับเราก็ยังคงมองนะครับขาดทุนยังคงมีต่อเนื่องไปอีกนะครับโดยถ้าหากเราดูพัฒนาการในครึ่งปีหลังเนี่ยธุรกิจเพลงนะครับจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆเข้ามาหลายคอนเสิร์ตแล้วก็ละครเวทีเรามองว่าตัวนี้น่าจะช่วยในเรื่องของตัวรายได้ได้นะครับตัวดิจิทัลเองก็จะมีการจับมือกับ เอ ไอ เอส ในการออกบริการ Music Streaming นะครับในช่วงปลายปี ห้าหก นะครับสื่อก็คาดว่าจะยังเห็นการเติบโตอยู่นะฮะแต่มองว่าน่าจะอยู่ในระดับต่ำเนื่องจากกำลังซื้อแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับซึ่งจะมีผลต่อเม็ดเงินโฆษณานะฮะทีวีดาวเทียมก็จะเน้นการขยายแพลตฟอร์มของ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับพร้อมกับขยายสมาชิกของ Pay ที วี ไปด้วยพร้อมกันนะครับโดยจะมีการขายกล่องพ่วงกับแพ็กเกจของ Pay ที วี เข้าไปด้วยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีการใช้ลิขสิทธิ์ของค่าย Fox ที่ได้มาอีก ยี่สิบเจ็ด ช่องเป็นตัวผลักดันยอดสมาชิกให้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยปัจจุบันสมาชิกที่จ่ายเงินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น รายนะครับปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งจุดสี่ แสนรายก็ดูค่อนข้างเหนื่อย พอสมควรนะครับ ส่วน Home Shopping เนี่ยก็ยังคงโตอยู่แล้วก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ แต่ก็คงจะลดลงต้นทุนนะครับในเรื่องของการตัดลิขสิทธิ์จะสูงขึ้นกว่าในไตรครึ่งปีแรกนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากตามนโยบายนะครับที่ เขามองว่าตัวรายได้เนี่ยจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้การตัดค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในด้านการตลาดมองว่าจะมากขึ้นด้วยเช่นกัน เนื่องจากการรุกในเรื่องของ จี เอ็ม เอ็ม แซด กับ Pay ที วี นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะพอช่วยในเรื่องของการหนุนยอดขายกล่องได้นะครับ ก็คือในเรื่องของตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจากับตัว ซี ที เอช นะครับ เพื่อจะนำ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยมาถ่ายทอดในกล่องของ จี เอ็ม เอ็ม แซด ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากสำเร็จนะครับ เราก็มองว่าจะมีส่วนที่ช่วยผลักดันในเรื่องของการขายกล่องเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คงยังประมูลสามรายการสามช่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของการประมูลนะครับ เดิมเนี่ย กสทช.บอกว่าจะประมูลในช่วงของเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ ล่าสุดก็ได้ขยับออกไปอีกนะครับ เป็นเดือนธันวาห้าหกถึงต้นมกราห้าเจ็ดนะครับ เนื่องจาก ในไตรมาสสองเนี่ยถือว่าการขาดทุนเนี่ยยังมากกว่าที่เรามองเอาไว้นะครับ แม้ว่าจะมองภาพยนตร์เนี่ยที่กำไรเข้ามาจะช่วยสนับสนุนได้นะฮะแต่เนื่องจากตัวธุรกิจในหลายส่วนเนี่ยโตน้อยแล้วก็ลดลงมากกว่าคาดนะครับ แล้วก็ต้องมีการปรับประมาณการขาดทุนนะครับ เพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ยมองไว้ที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับมาเป็น แปดร้อยห้าสิบแปด ล้านในปีนี้นะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยยังคงมองไว้ที่เดิมที่ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับ สาเหตุที่ยังคงมองไว้เท่าเดิมก็เนื่องจากเขาได้มีการขายหุ้นของโพสต์กับมติออกไปนะครับ ก็เลยทำให้การขาดทุนที่เคย Mark to Market ของหุ้น สอง ตัวนี้เนี่ยหายไปนะครับ กับ สอง ก็คือในเรื่องของการเพิ่มทุน ห้าต่อหนึ่ง ที่ สิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาจองสูงกว่ามูลค่าบัญชีก็เลยไม่ได้ส่งผลให้มูลค่าบัญชีในปีนี้ลดลงนะฮะตามกำไรตามผลขาดทุนที่เราทำเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวนี้ก็ยังคงแนะนำให้ทยอยขายนะครับสำหรับตัวแกมมี่
สามารถ iMobile นะคะก็ขายโทรศัพท์เป็น House Brand นะคะก็เป็นมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะนี่ก็เป็นไปการตามการใช้ตัว Data Content นะคะแล้วก็เป็นตัวการใช้ที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะที่มีการใช้เพิ่มมากขึ้นนะกำไร quarter สองเนี่ยโตขึ้น สี่สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็โตขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะเอ่อตัว คาดตัวกำไรสุทธิเนี่ยที่ออกมาเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยโตขึ้นค่อนข้างดีก็คือหลักๆก็คือมีการจ่ายขายตัวสมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นนะคะจาก สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เครื่องใน quarter สองปีที่แล้วมาเป็น สามแสนแปดหมื่นสี่พัน แปดสิบเอ็ด เครื่องนะคะใน quarter สองของปี ห้าหก นะคะก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ gross margin ดีขึ้นเพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยราคาตัว average price เนี่ยสูงกว่าตัว feature phone นะคะดังนั้นการที่ขายตัวสมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ gross margin ดีขึ้นนะคะครึ่งปีแรกก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม จุดสี่เจ็ด ล้านบาท โตขึ้น เก้าร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ กำไรต่อหุ้นออกมาอยู่ที่ สิบ สตางค์นะคะ ก็ประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาล ห้า สตางค์นะคะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบหก สิงหา จ่ายเงินปันผลวันที่ เก้า กันยานะคะ กำไรครึ่งปีแรกก็คิดเป็นประมาณ สี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ทางฝ่ายประเมินไว้ทั้งปีที่ แปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะคะ เราก็มองว่าครึ่งปีหลังก็น่าจะเติบโตได้ดีได้ดีเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็หลังจากที่ค่าย Advanced ดี แท็ค True เนี่ยได้มีการลงโครงข่ายตัว สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็จะทำให้มีบริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีการใช้บริการเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ราคาพื้นฐาน ห้า บาทนะคะ แนะนำซื้อนะคะ
ต่อที่ เค ที ซี นะครับ เมื่อวานนี้เราก็มี Company Visit ในส่วนของ เค ที ซี นะครับ โดยผู้บริหารนะครับ ยังคงมองว่าครึ่งปีหลังนะครับ ผลประกอบการ เค ที ซี เค ที ซี นะครับยังคงเติบโตจากครึ่งปีแรกได้นะครับ ในขณะนี้นะครับถึงแม้ว่าเห็นสัญญาณการชะลอตัวของเศรษฐกิจและและหนี้ภาคครัวเรือนนะครับ แต่ในส่วนของ เค ที ซี ยังไม่เห็นการเพิ่มขึ้นของ เอ็น พี แอล รวมไปถึงการชะลอตัวของการใช้จ่ายนะครับ เค ที ซี มีผลประกอบการครึ่งปีแรกที่เติบโตโดดเด่นมากนะครับ โดยมีกำไรสุทธิถึง เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะมีกำไรจากการขายเงินลงทุนออกไปในช่วงไตรมาสหนึ่ง ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ และมีการรับรู้ภาษีคืนจากเงินลงทุนดังกล่าวอีก สามสิบเอ็ด ล้านนะครับในไตรมาสสอง นอกจากนี้แล้วการปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับ และการลดค่าใช้จ่ายก็ทำให้กำไรปกติปรับตัวสูงขึ้นมากนะครับ เป็น หกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท จากปีก่อนที่มีกำไรปกติเพียง สามสิบสี่ ล้าน ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในไตรมาสครึ่งปีหลังนะครับทางผู้บริหารของ เค ที ซี ยังคงมีมุมมองเป็นบวกต่อการเติบโตผลประกอบการนะครับ โดยมองว่าเศรษฐกิจอาจชะลอตัวลงในในช่วงไตรมาสสาม แต่จะกลับมาขยายตัวได้อีกครั้งในช่วงไตรมาสสี่นะครับ ซึ่งจะทำให้สินเชื่อรวมไปถึงกำไรของ เค ที ซี เติบโตต่อเนื่องได้ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองปีนี้นะครับของ เค ที ซี เนื่องมาจากการปรับรอบการชำระเงินของลูกค้านะครับ ส่งผลให้มีลูกค้าบางรายที่มีรอบการชำระเงินเดิมช้ากว่ารอบที่ปรับใหม่นะครับ ถูกจำแนกเป็น เอ็น พี แอล ไม่ได้เกิดจากความสามารถในการผ่อนชำระของลูกค้าลดลงแต่อย่างใดนะครับ โดยทางผู้บริหารให้ข้อมูลว่าภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวลงยังไม่มีผลต่อยอดการใช้จ่ายนะครับ รวมไปถึงความสามารถในการผ่อนชำระของลูกนะลูกค้า และ เค ที ซี มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ โดยมีการใช้วิธีการตั้งสำรองในมาตรฐานเดียวกับทางธนาคาร และมีสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล นะครับสูงถึง สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าผู้บริหารจะยังคงมองว่าผลประกอบการครึ่งปีหลังนะครับจะเติบโตเติบโตได้นะครับ แต่ทางฝ่ายมองว่าความเสี่ยงที่ เอ็น พี แอล ของ เค ที ซี อาจจะเพิ่มขึ้น ทำให้ เค ที ซี อาจจะมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องตั้งสำรองสูงขึ้น และค่าใช้จ่ายการตลาดที่สูงขึ้นในช่วงปลายปีนะครับ ซึ่งปกติเป็นช่วงไฮซีซั่นของธุรกิจบัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลจะทำให้ผลประกอบการครึ่งปีหลัง เค ที ซี อ่อนตัวลงกว่าครึ่งปีแรกได้นะครับ โดยทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี ห้าหก เค ที ซี นะครับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่เพิ่มสูงขึ้นจากปีก่อนถึง สามร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดมีการจ่ายปันผล หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์นะครับ ยิวที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าทางฝ่ายจะมองว่าช่วงที่เหลือของปี เค ที ซี จะมีความเสี่ยงที่ต้องเผชิญอยู่มากนะครับ แต่การปรับปรุงโครงสร้างภายในก็ทำให้ปัจจัยพื้นฐานของ เค ที ซี พัฒนาขึ้นมาก และเมื่อเทียบราคาปัจจุบันกับราคาพื้นฐานที่ ห้าสิบ บาทนะครับ มี upside gain อยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ เค ที ซี มีข่าวสำหรับ Financier ไซรัสนะครับ ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับ ร่วมกับธุรกิจหลักทรัพย์ เอส บี ไอ Royal Security นะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ หนึ่งในบริษัทย่อยของ เอส บี ไอ Holding นะครับ ประเทศญี่ปุ่น โดย Financier นะครับ มีสัดส่วนการลงทุนคิดเป็นมูลค่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนนะครับ เหลือมีมูลค่าการลงทุนนะครับที่ สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ธุรกรรมนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จภายหลังการทำ due diligence นะครับ และการร่วมลงนามในข้อตกลงและสัญญาต่างๆนะครับ รวมทั้งได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานทั้ง จากของไทยและกัมพูชา ทางฝ่ายคาดการณ์ขยาย ทางฝ่ายคาดการณ์ว่าการขยายการลงทุนไปที่กัมพูชานะครับ จะส่งผลดีต่อ Financier นะครับ ในเรื่องผลประกอบการที่เพิ่มขึ้นนะครับ ยังคงแนะนำซื้อนะครับ โดยราคาให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ ห้าบาทแปดสิบ นะครับสำหรับ Financier ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ
เย็นมากเลยอุ้ย จริงๆนะเนี่ย